สวัสดีค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ เอนไซม์สดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เอนไซม์สดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็เอนไซม์สดข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะมี ส่วนช่วยในระบบย่อยอาหารของเรานะคะ และนำพาสารอาหาร ที่เรารับประทานนั้นเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ภาพที่เราเห็นนะคะ เป็นภาพของเอนไซม์สดนะคะ ที่ผสมกับน้ำเต้าหู้นะคะ ผสมกับน้ำเต้าหู้ก็จะมีรสชาติที่ออก เปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็มีรสชาติหวานมากกว่านะคะ เพราะว่าเอนไซม์ที่เรา เราหมักไว้นั้น เราใช้เวลา สอง วันนะคะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็สามารถนำรับประทานได้เลยนะคะ ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นการผสมกับน้ำเต้าหู้นะคะ ซึ่ง เมื่อเรานำ เอนไซม์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำเต้าหู้ลงไป แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้ เอนไซม์สดน้ำเต้าหู้นะคะ ที่ คนให้เข้ากันแล้วมันก็จะเหมือนกับโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต แล้วเราก็สามารถที่จะรับประทานได้เลย ทำโยเกิร์ตกินเอง รสชาติดีมีประโยชน์ และก็ อร่อย
อร่อย